อันนี้ปากทางเข้าวัดโจคังนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ตั๋วผ่านประตูนะครับ การเข้าจะต้องเสียเงินค่าใช้จ่าย ไม่ได้เข้าฟรี บริเวณรอบๆวัด มีร้านชากีด้วยครับ
Monastery. After that, we
นี่เดี๋ยวเรา เข้าตรงนี้นะ
came out from checkpoint. You also can take
เราต้องเสียค่าผ่านประตูตรงนี้
Okay.
เราเข้าแถวกัน เราไปเสียค่าผ่านประตู
ครับเดี๋ยวเข้าด้านในถอดแว่นถอดหมวกถอดแว่นถอดหมวกสแกน